ขอต้อนรับทุกท่าน สู่โครงการ Good and Happy Series 1 คลอง 5 ปทุมธานี ที่ดินแปลงสวย ทำเลดี ราคาคุ้มค่า ตอบโจทย์ทั้งอยู่อาศัยและลงทุนในอนาคต ที่ดินขนาด 2 ไร่ หน้ากว้างกว่า 77 เมตร อยู่ติดถนนคอนกรีต บรรยากาศโล่งโปร่งเย็นสบายตลอดวัน พื้นที่นี้พร้อมต่อยอดได้ทั้งโกดังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า หรือบ้านพักอาศัยส่วนตัว เพียงไม่กี่นาทีจากกรุงเทพมหานคร เดินทางสะดวกสุดๆ ใกล้แหล่งชุมชน บ้านเอื้ออาทรเซเว่นอีเลฟเว่นและ CJ MORE ทุกความสะดวกอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือ เพราะที่นี่รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน วัดปัญญานันทารามเพียง 7 นาที โรงพยาบาลคลองหลวงเพียง 9 นาที และสภ.คลอง 5 เพียง 11 นาทีเท่านั้น หรือเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้น Good and Happy Series 1 คลอง 5 ปทุมธานี ที่ดินทำเลทองในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้จริง สนใจติดต่อหาเราได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขดีๆ เริ่มต้นได้ที่นี่